ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายที่
ค่าใช้จ่ายทั้งหลายที่หักจากบัญชีผู้บริจาค
ครับ
หักเฉพาะบัญชีผู้บริจาค
เหลืออยู่ 180,000
ครับครับ
เหลืออยู่180,000ทีนี้มันไม่รวมกับรายจ่ายที่ท่านปริศนากับท่านกีใช้ไปเนี่ย เกือบ300,000น่ะ ที่เขาออกไป
อ๋อ ครับ
แล้วท่านปริศนาใจบุญ
ว่าค่าจ่ายเราเหลือ 300,000
ไม่เอา บริจาค 200,000 ยังไม่ปรึกษา
อ๋อ โอเคครับต้องให้ต้อง
พี่สุจินต์เลย
ครับครับถ้าให้
เนี่ย
อะไร
แต่เขาประกาศแล้วในที่ประชุมไปแล้ว
ครับครับครับโอเค
ผมก็ยอมรับแล้ว
ครับ
แล้วก็ยังเหลือค้างอยู่ 80,000 ในส่วนของท่านกีเนี่ยออกไปจ่ายในการวิ่งเต้นงานค่านักร้องค่าของฝากของจิปาถะ ยังค่าแถลงข่าวด้วยอยู่ในนั้นอ่ะ 80,000 ตรงนี้ประเด็นเนี้ย
เออ ครับครับ
เราจะหาเงินส่วนไหนมา นั่น มาจ่าย
เออ นี่ถามนิดหนึ่งก็อันนี้เป็นคำว่ายอดบริจาคนี่คือบริจาคจริงๆใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ยอดนั่นน่ะยอดที่
ขายกับบริจาคเป็นเรื่องเดียวกันค่ะ
ยอดเขาเรียก ยอดตั๋วอะไรมันเป็นไง
ก็อยู่ในนี้หมด
อยู่ในนี้หมดเลยเหรอ
อยู่ในนี้หมด
อ๋อเราพี่อ่านดูนี่
ครับ ลงรายละเอียดทั้งหมดเลยพี่ชื่อใครชื่อใครมีหมดพี่แก้วมีอยู่ 11,000
เออมันที่ ครับ ครับพี่มองไม่ค่อยเห็น
ผมจะถามอยู่ว่า 11,000 มีใครบ้าง
เห็นว่าเป็นยอดบริจาคยอดบริจาคนี่ก็เลยสงสัยว่ามันยอดค่าตั๋วมันอยู่ตรงไหน
บริจาคต้องใช้ว่าบริจาคและขายตั๋ว ต้องเป็นบัญชีเดียวกัน
แล้วค่าตั๋วอยู่ในนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวให้เด็กแก้
อ๋อแต่เขียนเป็นบริจาคใช่ไหมไม่ได้เขียนเป็นค่า
ไฟล์มันอยู่กับผมเลยผมแก้ให้นะ
อ๋อ ครับครับ ก็ไม่ได้แยกไม่ได้แยกออกมาว่าเป็นค่าตั๋วต่างหากค่าบริจาคต่างหากไม่ได้แยก
มีอะไรให้แก้บ้าง
ไม่
เป็นรวมกันอยู่ในเป็น
รวมหมดเลย
จัดเป็นบริจาคหมดเลยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าโดยหลักแล้วเราเวลาเราทำหนังสือไปเขาให้เขาจองสนับสนุนเนี่ย
เป็นบริจาคไปขายแล้ว
ก็อย่างนี้ก็สรุปแล้วเรายังขาดทุนใช่ไหมหมายความว่างั้นใช่ไหม80,000 กว่าบาท
ขาดแน่นอนเพราะว่า
อ่ะ
พูดถึงในส่วนที่ว่าทั้ง
ใช่
เอาแล้วโอเคเข้าใจละ
ท่านปริศนากับท่านกีออกไปเนี่ย
ที่ออกไปแล้วนี่ท่านก็ออก
มันขาดแน่นอน
แต่ว่าในส่วนที่ค่าใช้จ่ายที่เรามี
ตกลงท่านออกให้ไปซะว่างั้นเถอะ ครับครับตอนนี้ยังค้างจ่ายอยู่
แต่ถ้าเราไม่ได้เคลมคืนก็มีกลับมาเป็นรายได้
โอ้ก็ยังมียอดเหลือนะอยู่ไปจ่ายจะ
ก็ใช่ใช่
ใช่
ต้องไปจ่ายต่อไปอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่งั้นอ่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ยอดที่เรายังเหลือเราจะต้องไปจัดจ่ายต่อไปใช่ไหม
จะต้องให้เจ้าที่บัญชีมันทำปรับ
ค่ะ
ครับครับโอเค
ก็คือ พอเขาบริจาคมันก็เป็นรายได้
ครับ
อืม
มันก็เลยกำไรทีเนี้ย
อืม
มันก็เลยเป็นกำไร
เออหรือว่าอย่างไรเป็นค่าจะใช้จ่ายไปแล้ว ก็เป็นรายรับ
พอจ่ายแล้วเนี่ยเขาไม่เอาคืน
ก็ไม่เอาคืนก็เป็นรายรับ
ท่านไก่เนี่ยไม่เอาคืน
แล้ว เออโอเค
มันก็เลยกลายเป็นรายรับมันก็เลยไม่ขาดทุนตอนเนี้ย
จะมัน
นั่นแหละพี่ต้องไปสวดมนต์แล้วก็อธิษฐานจิต
ครับ
นั่งสมาธิทุกวันไหว้พระ
ต้องให้พี่สุจินต์
ครับก็หวังว่าอย่างนั้นอืม
ในส่วนของผมที่เมื่อกี้พูดเปิดประเด็นว่า
ค่ะ
ไอ้ของชำร่วยต่างๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรผม
อืม
ครับ
ฟรีไปเอาให้
ครับ
ช่วย
อ๋อสาธุค่ะ
สมาคมเรา
เขามีความสุข
<laughs> สาธุขออนุโมทนานะครับ
พอเทคนิค
นะ
เขาเห็นพระเขามีความสุข
เป็นเซรามิกไม่เป็นองค์เดียวในโลกที่ในประเทศไทยไม่มี
แกไม่รับไลน์แกไม่รับโทรศัพท์ผมเพราะผมกวนแกบ่อย พอได้พระองค์นี้มาแกไลน์มาแล้วทีนี้ แกโทรศัพท์แกอะไรผมก็แกล้ง